สวัสดี เด็กๆที่น่ารักทุกคนค่ะ ค่ะ ดิฉันเป็นตัวแทนในนามของบริษัท FutureSynth Technology นะคะ ขอขอบพระคุณที่ ท่านได้ร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ค่ะ ที่ทางบริษัท FutureSynth Technology ได้จัดขึ้นนะคะ ในการแจกทุนการศึกษามอบสิ่งของให้กับเด็กๆนะคะ ศูนย์การศึกษาพิเศษจังหวัดเลยในครั้งนี้ และในนามของบริษัท FutureSynth Technology ขอแสดงความห่วงใยและความปรารถนาดี เพื่อสังคมมายังทุกท่านทุกคนค่ะ ในโอกาสนี้ขออนุญาตแนะนำบริษัท FutureSynth Technology พอสังเขปนะคะ บริษัท FutureSynth ทุกคนค่ะ ในโอกาสนี้ขออนุญาตแนะนำบริษัท FutureSynth Technology พอสังเขปนะคะ บริษัท FutureSynth Technology เป็นองค์กรด้านเทคโนโลยีด้านนวัตกรรมและศูนย์ ปฏิบัติการทั่วโลก เราจัดการด้านสิ่งแวดล้อม เราแสดงความรับผิดชอบในการปฏิบัติงาน โดยมุ่งเน้นการก่อสร้างและดำเนินการและเติบโตในการสร้างที่ชาร์จพลังงานแสงอาทิตย์และโซลาร์เซลล์ค่ะ โดยมุ่งเน้นที่การสร้างและการดำเนินงาน โดยบริษัทเติบโตในหลายประเทศ ทั้งในทวีปเอเชีย ยุโรป อเมริกา ออสเตรเลีย รวมไปถึงจีน ฮ่องกง และสิงคโปร์
พิเศษประจำจังหวัดเลยนะคะ ก็มีความยินดีเป็นอย่างยิ่งนะคะที่ทางบริษัทฟิว ตัวแทนจากบริษัท FutureSynth นะคะมาให้ได้เห็นความสำคัญนะคะ ในการ ในการพัฒนาการศึกษากับเด็กพิการในการมอบทุนในครั้งนี้นะคะ ซึ่งทุนนะคะก็เป็นประโยชน์กับเด็กพิการของเรานะคะเพราะว่าบางคนก็ฐานะทางบ้านก็ไม่ค่อยจะดีนะคะ ก็สามารถเป็นค่าพาหนะมารับบริการที่ศูนย์เพื่อให้เด็กมีพัฒนาการที่ดีขึ้นนะคะ ก็วันนี้ก็มีเด็กมาจำนวน สี่สิบ กว่าคนนะคะ ก็ ในนามศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดก็ขอขอบพระคุณทางตัวแทนบริษัทฟิวเจอร์
FutureSynth Technology ขอแสดงความห่วงใยและความปรารถนา เพื่อสังคมให้กับทุกท่านทุกคนค่ะ ในโอกาสนี้ขออนุญาตแนะนำบริษัท FutureSynth Technology พอสังเขปนะคะ บริษัท FutureSynth Technology เป็นองค์กรด้านเทคโนโลยีด้านนวัตกรรมและศูนย์ ปฏิบัติการทั่วโลก เราจัดการด้านสิ่งแวดล้อม เราแสดงความรับผิดชอบในการปฏิบัติงาน โดยมุ่งเน้นการก่อสร้างและดำเนินงานและเติบโตในการสร้างที่ใช้พลังงานแสงอาทิตย์และโซลาร์เซลล์ค่ะ โดยมุ่งเน้นที่การสร้างและการดำเนินงาน โดยบริษัทเติบโตในหลายประเทศ ทั้งในทวีปเอเชีย ยุโรป อเมริกา ออสเตรเลีย รวมถึงจีน ฮ่องกง และสิงคโปร์ค่ะ ในทุกๆ สิบเปอร์เซ็นต์ของรายได้จะนำมาเพื่อปกป้องสิ่งแวดล้อมในอนาคต บริษัท FutureSynth Technology จะยังส่งเสริมทำกิจการต่างๆต่อไป และหวังว่าทุกคนจะได้ศึกษาเพิ่มเติมเกี่ยวกับบริษัทของเรา และมาเป็นครอบครัวเดียวกัน สุดท้ายนี้ขอขอบคุณท่านผู้อำนวยการและคณะกรรมการทุกท่านที่ให้โอกาส บริษัท FutureSynth Technology ได้มาทำกิจกรรมดีๆในครั้งนี้และในโอกาสต่อไปด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ
ก็ขอ นิ้วค่ะสองนิ้ว สองนิ้วโบกหน่อยค่ะ